กลับมาในช่วงนี้สาวติสสุดเท่อย่างพี่ดาเอนโดรฟิน เขาจะพาแฟนๆดาวกระจายไปซอกแซกกัน เอ๊ะว่าแต่จะพาไปไหนคะพี่ดาขา
สวัสดีค่ะดาเองนะคะ สวัสดีแฟนๆชาวดาวกระจายค่ะ วันนี้เห็นดาแต่งตัวมาเต็มขนาดนี้นะคะอายไลเนอร์ผมหน้ารองเท้าแถมมีเซ็ตฉากด้านหลังอีกต่างหากนะคะ วันนี้ทำอะไรกันเนี่ย ตามดามาดูเลยค่ะ
Exclusive สุดๆไปเลย ก็วันนี้นักร้องสาวดาเอนโดรฟินพามาบุกกอง MV เพลงรักเอ่ยเพลงใหม่ล่าสุดที่สาวดาโปรดิวเซอร์เองซะด้วย ว่าแต่เป็น MV ของสาวสุดแนวทั้งทีจะให้ธรรมดาได้ยังไง สาวดาก็เลยจัดเต็มให้ออกมาเป็น magazine แฟชั่น ลงทุน paint มือ paint หน้าที่เจ้าตัวพูดเลยว่ายอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้งานที่โดนใจ
เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่จะเปิดตัวเหมือนดาน่าจะหายไปเกือบ3 ปี ปีนี้ก็เลยแบบเลิกเพลงเร็ว มาเป็นเพลงเปิดตัวค่ะ ชื่อเพลงว่ารักเอยเนื้อหาของเพลงบอกแล้วว่าชิลๆคนเราอยู่คนเดียวก็เหงาใช่ไหมแต่ไม่เจอใครพอคบแล้วถ้ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเนี่ยบอกตัวเองไว้ให้ใจคืนเคลงดีกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ชิลๆนะคะ แค่ฟังดนตรีเหมือนอยากให้ทุกคนแบบขับรถไปต่างจังหวัดอย่างมีความสุขแล้วก็เหมือนแบบว่า อยู่กับเพื่อนแล้วก็แบบ คอมาไหลมา
แม่เชื่อแล้วล่ะค่ะว่าฟังเพลงนี้แล้ว happy เพราะดูจากเจ้าของเพลงก็ดู happy ไม่น้อยเลยล่ะ เพราะดูจาก look ใหม่ของดาที่ดูเปรี้ยวจี๊ดจนหนุ่มชอนหวานใจชาวออสเตรเลียแอบตกใจนิดนึง
คืออะไรก็ได้ที่ดูแปลกอะค่ะ ถ้าเรียบร้อยดูไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
เห็นว่าหวานใจแบบว่าแอบตกใจนิดนึง
คือทำไปแล้วอะค่ะ งอกกลับมาแล้วไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกค่ะ มันเป็นความฝันของผู้ชายทุกคนว่าอยากให้ ผู้หญิงที่เป็นแฟนตัวเองผมยาวดูเป็นผู้หญิงที่น่าทะนุถนอมไม่ใช่เป็นเด็กผู้ชาย
ด้านหนุ่มหลุยที่นานๆจะออกงานทีแต่ก็มีประเด็นให้เคลียร์ได้เรื่อยๆ ที่จู่ๆก็มีข่าวว่ารักกับสาวนุ่นสั่นคลอนซะแล้ว เพราะว่าหนุ่มหลุยดันออกอาการเจ้าชู้จนสาวนุ่นหึง จนเป็นเรื่องเป็นราว โอ้ยได้ยินแบบนี้หลุยจะว่าไงคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ได้ใกล้ความจริงเลยเขาก็มันเอามาเป็นประเด็นได้สำหรับใครที่อยากที่จะให้มันเป็นประเด็น
บ่อยหรือเปล่าคะหรือว่าไม่
บ่อยมากครับ ทะเลาะกันว่าใครจะกินข้าวก่อนใครจะกินขนมหวานก่อนฮะ <laughs> ไม่มีหรอกไม่มีครับ
แม้ว่าจะอุ้มท้อง baby ได้ 6 เดือนแล้ว แต่ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงอย่างสาวเมย์ก็ยังฟิตมากๆ ออกงานอีเวนต์กับคุณสามีหนุ่มกรรชัย ซึ่งคอยดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด บอกเลยว่าตั้งแต่รู้ตัวว่ากำลังจะเป็นคุณพ่อเนี่ย ก็ดูแลภรรยาดีๆแบบไม่มีห่าง จนโดนแซวว่าเครียดเกินไปหรือเปล่าคะพี่หนุ่ม
วิตกจริตไงเนี่ย
คือเขากังวลไปเองนอยคนเดียว
แล้วคือพี่ก็ทำรายการด้วยไงพี่ก็จะแบบเจอเคสอะไรที่มันแบบว่ามาอย่างเงี้ยลูกเป็นแบบอะไรก็กลัว
ก็เขาก็เป็นห่วงมากค่ะ กังวลมากห่วงมากดูสวย
ดูสวยนะดูสวยมาก
ช่วงนี้สวยมาก อย่างนี้รู้งี้นะท้องไปตั้งนานแล้ว ไม่น่าปล่อยเวลามาเนิ่นนานเลย
ถ้าท้องนานแล้วจะดูแลดีอย่างนี้
อุ้ยดีมากเลยผู้หญิงทั้งหลายค่ะจริงๆนะคะท้องแล้วมันใช่เลยอะ
<laughs> วันจันทร์หน้าตลกอารมณ์ดีแจ๊สชวนชื่นที่จะกลายเป็นคุณพ่อป้ายแดงอีกคน หลังจากภรรยาคนสวยสาวแจนตั้งท้องได้ 8 เดือนแล้วแม่ถึงจะท้องแก่ใกล้คลอดแล้วก็ตาม ก็ยังมาตามคุม เอ้ย ติดตามคุณสามีมาอัดรายการอยู่เลยนะ
ไม่ได้มาตามครับ มาเก็บเช็คนะครับ เวลายังไม่ได้ท้องเนี่ยเขาขับรถให้ แต่ตอนนี้เขาท้องด้วย ก็ให้เขาขับรถให้ จะเป็นพ่อคนแล้วนะครับผม เป็นพ่อที่เป็นคนแล้วนะครับผมมาลุ้นกันครับว่าจะเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
ข่าวบันเทิงดูสนุกแบบนี้ยังไม่หมดนะคะ แค่อดใจรอเดี๋ยวเดียวนะ